เป็นร้อยอะค่ะเป็น
ท่าทางจะใหญ่อยู่นะ
ใช่
ร้อย
นะคะอ่ะก็มาร่วมงานนะคะออกกำลังกายดีๆกันนะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์ไปอยู่เดี๋ยวจะมีพี่ฮั่นเดินเข้ามาด้วย
เออ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สองหนุ่มหล่อดีกว่าวันนี้มาเตะฟุตซอลกันเป็นไงบ้าง
เนาะ ใช่เป็นยังไงบ้างนะคะไป
ชาติไทยก็คงจะยังไม่ได้
สวัสดีค่ะเป็นคะวันนี้โอ้นักฟุตบอลสุดหล่อของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมปีที่2แล้วครับ ปีที่2แล้วครับ ปีนี้ครับปีที่แล้วรู้สึกกับเป้ฮะเป้สเลอครับ
ค่ะ
รู้สึกเขาชนะนะถ้าผมใช้
ตายละไม่เป็นไรปีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำลายสถิติ
ทำลายสถิติครับเอาชนะเกรซให้ได้ครับ
ค่ะถือว่าเป็นเพื่อนกันในละครแต่ว่านอกจอเราก็ต้องห้ำหั่นนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับหมายถึงเรื่องกีฬานี่เราต้องเอาให้ถึงที่สุดครับ
ค่ะแต่มีลูกทีมเป็นพี่ฮั่น
เอาให้ชนะครับ ใช่ผมมีกองเชียร์ที่เยอะอยู่แล้วไม่ต้องไปกลัวครับเพราะว่าแฟนเพลงพี่ฮั่นเยอะมากครับ ก็บอกเขารักพี่ฮั่นเนี่ยให้เชียร์พี่หลุยด้วยฮะก็เลยเยอะครับ
เพราะว่าเอวพี่หลุยก็พลิ้วใช่ไหมคะ
เอวพลิ้วเหมือนกันครับแต่พลิ้วไม่
ไม่
น่าจะเอาชนะเขาได้ครับ
พูดถึงกีฬาฟุตบอลบ้างอย่างที่ทราบหลุยก็เตะเป็นประจำ
ใช่ครับเป็นคนที่ชอบแต่ว่าช่วงหลังๆเริ่มจะเล่นค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งครับเพราะหัวเข่าฉีกแล้วข้อเท้าหัก ก็เลยมันเป็น
แล้วก็ลดความอะไรของนางอีก
ก็ลดความอะไรบ้างครึ่งแล้วก็อะไร
คออะไรอีกโอ้นี่
ช่วงนี้อะไรไม่ค่อยมีแล้วฮะ
ค่ะ
หายากนิดนึงครับแต่ว่าสู้เต็มที่อยู่แล้วฮะ
โทษนะคะเป็นไอรอนแมนนะคะประกอบเหล็กมาเนี่ย
ประกอบเหล็กมาหมด
โอ้จริงๆโอ้แข่งกันเลย
พอๆกับอนันดาแหละฮะ พอกันเลยเขาก็ไม่เคยมีเหล็กมีอะไรเหมือนกัน
กี่แท่งคะในตัวหมายถึงเหล็กนะคะ
ใน ตอนนี้เหล็กยัง <laughs> ตอนนี้มีเหล็ก2แท่งครับ2แท่งที่คอแล้วก็มีลวดแล้วมีน็อตอีก4ตัวครับ
จริงเหรอ พูดเหมือนเป็นแบบรถยนต์น่ะ
เป็นรถยนต์ <laughs> ใช่
แต่ว่าก็แข็งแรงดี
แข็งแรงครับแข็งแรงเพราะเราก็พยายามที่จะออกกำลังกายให้มันสม่ำเสมอครับเราจะได้ร่างกายมันจะได้กลับมาเหมือนเดิมครับโดยเฉพาะเราเริ่มอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำอะไรให้
ค่ะ นะ
นี่
ลูกทีมมาแล้วสวัสดีค่ะ
ลูกทีมนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ลูกทีมนี่
นี่เขาบอกว่าลีลาเอวนี่พอบอกลีลาเท้า
ได้แค่เอวอย่างเดียวนะฮะผมบอกพี่หลุยแล้ว
เฮ้ย
อย่าหวังอะไรจากผู้ชายคนนี้
ค่ะดูหน่วยก้านแล้วเป็นไงบ้างคะ
โอ้สู้ตายครับดูท่าทางโอเคแล้วฮะเตะโกตะกี้ก็เตะเข้าเห็นไหม
เตะโกบังเนี่ย
เตะโกพังเลยครับป้ายเป้ยหักหมดเลย
ไม่แต่ถามพี่ฮันคงเป็นงานแรกไหมคะที่มาเตะฟุตบอล
ใช่ครับคือเป็นงานแรกที่เราแบบมาเล่นกีฬาให้ทุกๆคนดูนะฮะก็สนุกสนานดีสนุกไปอีกแบบหนึ่งครับผมแต่ว่า เรื่องผลอะไรยังไงผมก็ต้องฝากไว้กับพี่เขาแล้วกันนะเพราะว่าเขาเจนแล้ว
โอ้ย แล้วรู้สึกยังไงได้มาร่วมทีมกับปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้นี่แพ้มาก่อน
แพ้มาเป็นไง
โอ้ยผมกำลังจะบอกว่าผมกำลังจะพูดว่า
เลย
ผมหายห่วงแล้วฮะสรุปแพ้มาโอเคแต่จริงๆผมว่า
แพ้ครับแพ้มาครับ
ถ้าคนเราไม่เคยแพ้ก็ไม่รู้จักคำว่าชนะหรอกครับ
โอ้โหแม่ง
จริงไหม
คำวันนี้แม่งมาแต่คำคมอย่างเดียวเลยคนนี้
ได้ใจได้ใจ
ได้ใจได้ใจ
ค่ะแต่เดี๋ยววันที่4เดี๋ยวไปเจอกันใช่ไหม
ครับผม4 สิงหาครับผมเจอที่แฟชั่นไอแลนด์ครับ
ค่ะพูดถึงกิจกรรมนี้ก่อนรู้สึกดีไหมคะมีน้องๆที่ตัวเล็กๆที่แบบเขายังเป็นนักบอลแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับไมโลด้วย
สำหรับผมว่ามันเริ่มต้นเริ่มวิ่งได้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็เริ่มเล่นกีฬากันได้แล้วครับแล้วผมว่ายิ่งน้อยยิ่งเด็กเนี่ยมันเริ่มเล่นกีฬามันเป็นอะไรที่ฝังใจเขาแล้วเขาจะติดแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆจนโตซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วกีฬาส่งเสริมอยู่แล้วครับ
ปลูกฝังเนาะ
ครับผมก็ <laughs> ผมก็เหมือนกันครับผมว่าเด็กๆพอเริ่มโตแล้วต่างๆเนี่ยก็หันมาเล่นกีฬาก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประโยชน์ของมันก็ได้กับตัวเองทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นใช้สุขภาพร่างกายด้านจิตใจอะไรต่างๆได้สังคมได้เพื่อน
ด้วย
ได้เพื่อนใหม่
ที่ดีด้วยใช่ครับ
ค่ะพูดถึงเพลงก่อนอย่างที่ทราบพี่ฮันทันพี่หลุยไหมคะ
อะไรครับ
หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยหยุด
เขาเป็นแดนเซอร์
<laughs>
เลยหยุดเลยหยุดเลย
เพื่อนนี่ตอนนี้กำลังจะมีคอนเสิร์ตใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพื่อนรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับไปเต้นให้ด้วย
แฟนคลับบ้างไหมคะ
อะไรนะครับโอ้เพลงเขาใครไม่รู้จักก็ไม่ใช่แล้วแหละแหม
ทำไมอ่ะ
เอาละเอาละเอาละแล้วสักพักหนึ่งก็เต้นให้เดินหน่อย
ไม่ต้อง
โอเคโอเคไม่ต้องอะไรเนี่ยโอเคโอเค
แต่ได้ดูพี่ฮันเต้นบ้างไหมคะเป็นไง
เห็นครับเห็นครับเห็นก่อนเตะตะกี้ก็เห็นครับเห็นแนวทางเอวดีมากเลยครับผมอยากรู้ว่าเขาฝึกยังไงอะไรยังไงใช่ไหม
โอ้แต่ตัวเองก็เป็นตำนานนะคะ
จะ
เป็นตำนานหมายความว่าหล่อไง
โอ้อาจารย์ อาจารย์
ไอ้สุดวันที่4นะเดี๋ยวไปเชียร์กัน2คนเลย
ครับผม
ครับครับผมไป
ค่ะที่ไหนคะที่ไหน
ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับผม
วันที่4 สิงหาคมครับ
ค่ะไปเจอกันได้
ครับผมเจอกันได้เลยครับชัวร์ครับสนุกแน่ๆครับ
ค่ะเดี๋ยวเอาแท่งไป
เราชนะแน่นอนคราวนี้ใช่ครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาใครเอาพี่ฮัน อ๋อ แจ็คเดี๋ยวพี่ฮันใช่ไหมพี่แนนพี่แนน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้นะคะขอต้อนรับนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ครับ
ทีมพี่หมีเรา
ถ้าผมเป็นนักฟุตบอลทีมชาติก็คิดว่าชาติไทยก็คงจะยังไม่ได้ไปบอลโลกนะ
โอ้โหไม่ค่ะแต่วันนี้นี่เห็นลุค ของน้องฮั่นพี่พูดไม่ออกเลยอะ
ทำไมฮะ
เซอร์ไพรส์มาก
กางเกงขาสั้น
ค่ะ รู้สึกไงบ้างคะพอมาแต่งแบบนี้ แมง
ก็ไม่ต้องบอกว่าไม่ค่อยชินเหมือนกันนะฮะคือปกติแต่งตัวแบบนี้นี่ก็จะอยู่ในฟิตเนสอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าใส่กางเกง
อ๋อ
ขาสั้นอะไรเงี้ยแบบหมายถึงว่ากางเกงขาสั้นที่เป็นเกงกีฬา
ค่ะ อ่า
เราจะใส่อยู่ในฟิตเนสอย่างเดียวแล้วก็ ไม่เคยใส่สีขาวด้วยเพราะว่าสีขาวมันบาง
อ่า โอ้
ฮะก็วันนี้มาพร้อม <laughs> ตะกี้ได้ดูทางทวิตเตอร์อ่านแฟนคลับแต่ละคนนี้แบบว่า
ทำไมคะ
เขียนบอกโอ้ยจะใช่จะมาดูเพราะว่าเราใส่เกงขาสั้นแล้วก็แบบหลายคนเขาก็คิดว่าแบบสีขาวว่าอะไรอย่างเงี้ย
มาดูแจ่มอีกแล้วเหรอคะ ซึ่งแน่นอนสีขาวนะคะ
ครับ
หลายคนเลยโหวตมาบอกอยากให้เต้นเพลงอยากได้คืนนี้กับชุดนี้ได้ไหม
ไม่ วันนี้มาเตะฟุตบอลฮะ
อ่า
ใช่ก็มีตะกี้เจอน้องๆนะฮะเด็กๆหลายคนมากก็มี
ค่ะ ทีมเยาวชน
ใช่ทีมเยาวชนที่ก็มีทั้งแชมป์
ค่ะ
รองแชมป์แล้วก็คือตะกี้ผมก็คุยกับพี่หลุยบอกว่าพี่ถ้าผมเตะบอลสู้น้องเขาไม่ได้
อ่า
ผมจะเต้น
เหรอ
อยู่กลางสนามเลย
ค่ะก็เป็นไงใส่ชุดไม่คุ้นเนาะถ้าเป็นนักบาสว่าไปอย่างว่าพี่ฮันตัวสูงไง
ใช่ฮะก็คือจริงๆกีฬาทุกกีฬาผมก็เล่นเล่นแทบหมดนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
<clears throat> กีฬาฟุตบอลนี่เรียกได้ว่าล่าสุดนู่นมัธยมต้น
มัธยม
ใช่มัธยมต้นก็ประมาณเอ้ยไม่สิปวชก็เล่น
อ๋อเออ
เตะอยู่ที่โรงเรียน
ค่ะ
เรียกว่าโรงเรียนเลยอะ <laughs> เออไม่ก็เตะอยู่ครับผมเตะอยู่กับเพื่อนๆแต่ว่า
ดูเก่าจัง
โอกาสที่จะได้เล่นถ้าเปรียบเทียบกับใช่ก็น้อยน้อยกว่าเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จังเลย ก็เลยดูชุดอาจจะแปลกหูแปลกตาไปนิดนึง
ใช่อาจจะแปลกหูแปลกตาไปหน่อยเพราะว่าชุดนักฟุตบอลเขาจะแบบ
อ่า
ถ้ากางเกงก็จะสั้นหน่อยแต่ถ้าเป็นบาสเกตบอลเขาก็จะยาวใช่แล้วก็เสื้อ
เออ
นักบอลเขาก็จะฟิตๆแต่วันนี้ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็พอครับ
ค่ะแต่วันนี้มันประชันกันอีกสามหนุ่มเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ฮะก็ วันนี้ผมอยู่ทีมเดียวกับพี่หลุยนะฮะ
อ่า
ส่วน พี่เกรซกับคชาเขาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้คือ วันนี้เหมือนเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีการโชว์เตะจุดโทษหรือว่าเดาะฟุตบอลด้วยนะแล้วก็
ไหวไหมอ่ะได้อยู่
ไหวพอได้อยู่ฮะถ้าเอาสักประมาณ 4-5 ครั้งอะไรเงี้ยก็โอเค
ค่ะ เออ
แต่ถ้าเอาเป็น10 ครั้ง
ไม่ไหว
คงต้องแบบให้ลูกตกแล้วเอาขึ้นมาเดาะใหม่อะไรอย่างงี้นะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมีลงไปข้างล่างใช่เดี๋ยวมีโชว์ข้างล่างแล้วก็เขาบอกว่าส่วนวันที่4เนี่ยก็จะมีการแบบ
เดี๋ยวมีโชว์
เขาเรียกว่าอะไรเป็นเตะจริงจัง
อ๋อเหรอเป็นกิจกรรมของไมโล
ใช่เป็นทีมใช่ครับผมก็เดี๋ยววันนั้นไปดูอีกทีว่าผมจะได้อยู่กับใครแต่ว่า
ค่ะ
ตะกี้ผมถามพี่หลุยว่า พี่หลุยเราจะได้อยู่กับทีมไหนเขาบอกว่าเราได้อยู่กับทีมแชมป์
โอ้
ใช่แล้วผมก็เลยบอกพี่หลุยบอกพี่หลุยอย่ามาอย่าหวังอะไรจากผมนะเพราะว่าผมไม่คิดว่าผมคงช่วยอะไรเขาไม่ได้จริงๆ
เต้นเดี๋ยวผมสู้ตาย่
<laughs> ใช
ค่ะถามถึงงานของน้องฮั่นโอ้โหฮอตมากงานแบบว่า rate แบบแพงๆเนี่ยจริงไหมคะเขามีการจัด
เหรอฮะ
rate
เหรอครับ
ศิลปิน
ก็
เอ่อ เดอะสตาร์อะไรเงี้ยพี่ฮั่นแบบติดอันดับ
อืม
top รู้สึกไงบ้างคะ
ก็
แพงไหม
ไม่ทราบเหมือนกันฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกๆงานแล้วกันนะฮะขอบคุณเจ้าของงานทุกงานขอบคุณ ทุกๆคนที่ไว้ใจในโชว์ของผมไว้ใจในงานของผมอะไรเงี้ยก็หวังว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานกันอีกเรื่อยๆครับผม
เขาจะคิดโชว์แปลกๆเด้งแปลก
ใช่ อาจจะหาอะไรแปลกๆมาให้ทุกคนได้เห็นในเร็ววันนี้ครับผม
ทำอะไรคะ
ไม่ก็คือมันเหมือนช่วงนี้เราทำงานเยอะอะไรเงี้ยมันก็การครีเอทีฟของโชว์เรามันอาจจะแบบ เรียกได้ว่าอาจจะไม่มากมายแตกต่างแต่ว่าในแต่ทุกๆงานไปเนี่ยเราก็จะพยายามเปลี่ยนอยู่เสมอเสมอนะฮะแล้วก็คือตอนนี้ในความคิดผมก็อยากแบบว่าลองหาลูกเล่นอะไรใหม่ๆเข้าไปในโชว์บ้างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะยังมุกเรื่องเล่านะคะเจอกันเมื่อปี 2500 มา
<laughs> ครับผม
ผู้ใหญ่ลีกันดังมา
อินจัด
อินอีกแล้วนี่เลิกอินยัง
ไม่ ไปถึงว่าอินกับเรื่องเล่าแหม
ค่ะฝากถึงแฟนๆนะคะ
ครับผม
งานนี้ด้วยแล้วก็งานหน้า
ได้ครับผมก็ยังไงก็ฝากงานนี้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวงานนี้เนี่ยมีวันที่4สิงหาอีกที่แฟชั่นไอแลนด์ยังไงเดี๋ยวใครที่ เอาไงดีใครที่อยากเห็นผมเตะบอลหรือว่าอยากเห็นผมใส่ชุดนักกีฬาอีกก็เดี๋ยวไปเจอกันวันนั้นอีก
อ๋อเดี๋ยวตัวเองไปอีก อ๋อร้องเพลงด้วย
ใช่ ครับก็วันนั้นมีร้องเพลงด้วยเดี๋ยวไปเจอกันครับไปสนุกสนานกันได้แล้วก็ ส่วนงานอื่นๆก็เดี๋ยวเจอกันครับผมก็หลังจากนี้ก็ยังมีงานอยู่เรื่อยๆครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน
ค่ะเดี๋ยวจะใส่ชุดบอลร้องเพลงเลยโอ้โหเดี๋ยว
ไม่ขนาดนั้นมั้งฮะ
ไม่เคยอยู่หน้าเวทีเดี๋ยวจะไปดูหน้าเวทีเลย
โอเคโอเคได้ครับ
แต่ต้องใส่ชุดบอลนะ
ใส่ชุดบอลเลยเหรอ
ได้ปะ
มันบางไปไหมอ่ะ <laughs> ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ สวัสดีค่ะพี่ฮัน ดอกไหมหน่อดีเอานางยืนก่อน หนึ่ง
ใช่นะคะก็เดี๋ยวเราติดตามได้เดี๋ยวก็จะมีผลงานมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนไปดูแถลงคอนเสิร์ตนะคะ A-Time Showbiz ใช่ไหมคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับนี่เลยโดนัทคอลลาเจนนะคะสุดยอดคอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัมค่ะเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะที่คอลลาเจนเนี่ยสามารถพอทานเข้าไปเนี่ยละลายได้ตั้งแต่ในปากคือนำไปใช้ได้ทันทีไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยอาหารค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะรสชาติหอมหวานอร่อยแล้วก็ไม่คาวอีกด้วยค่ะ